ลูกได้หลานเป็นแบบนี้ พี่น้องสิภูมิใจบ่ โอ้ยภูมิใจน้ำตาสิไหล สวัสดีครับ สวัสดี FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆที่อยากนำเสนอครับ เพราะว่าผมเองอะไปเบิ่งช่อง YouTube ของหลายๆคนก็มีประเด็นที่อยากมาเว้าสู่กันฟังบ่ได้มีหยังมากมายครับเว้าในมุมมองของ FC คนหนึ่งเนาะให้ทุกๆคนได้ฟังว่าหลาน้อยเฮานี่เป็นจั่งใดประกอบจากคลิปที่แล้วผมได้บอกไว้ว่าหลาน้อยเฮานี่สมควรสิเป็นต้นแบบของเยาวชน ความดีความชอบต่างๆเฮ็ดเขาเอิ้นว่ามีความกตัญญูกตเวทีรู้จักบุญคุณคนกิริยามารยาทโอ้น่าฮักหลายเป็นจั่งใดเป็นคือผมบ่พี่น้องแค่เห็นยิ้มซื่อๆนี่ก็โอ้ดีใจที่ผมเคยบอกว่าในคลิปที่แล้วนะคันได้ลูกได้หลานเป็นแบบนี้พี่น้องสิภูมิใจบ่โอ้ยภูมิใจน้ำตาสิไหลผมเคยบอกไว้เพราะว่าวันที่12นี้หลาน้อยเฮาเพิ่นสิจัดบุญใหญ่ให้แฟนคลับ FC ต่างๆได้ร่วมบุญเนาะรายได้ต่างๆก็สิไปสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์หรือสิสมทบทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาสก็แล้วแต่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแต่มันคักไปกว่านั้นคักหม่องที่ว่าเจ้าของเป็นคนจ้างวงเจ้าของที่อยู่นะว่าไงจ้างวงเจ้าของพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นว่าร่วมบุญซื่อๆเด้จ้างใช้เงินเจ้าของจ้างบ่น่าสิต่ำกว่า 300,000 เด้อถ้าผมตีเล่นๆไปจัก 350,000 เนาะจ้างวงเจ้าของมาเล่นแล้วเจ้าของสิเล่นบ่บาดนี้เจ้าของสิฮ้องบ่บาดนี้ <laughs> ก็ลองคิดเบิ่งครับแต่คิดว่าก็คงสิขึ้นฮ้องนะเนาะเพราะว่าก็มอบความสุขให้พี่ๆน้องๆเฮาไปเล่นอยู่บ้านน้องคู่โอ้ยอิจฉาเด้บาดนี้พี่น้องบ้านน้องคู่สิได้เบิ่งหลาน้อยเฮานี่แล้วได้ข่าวว่าวันที่1พฤศจิกายนนี่กะสิจ้างอีกสรุปแล้วคนบ้านน้องคู่นี่ได้เปรียบกันได้นี่เจ้าสิได้เบิ่งหลาน้อย2รอบเลยเด้นี่โอ้เบิ่งที่ล่ะครับว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับเด็กน้อยคนนี้เฮาบ่ได้เบิ่งแค่ภาพลักษณ์ภายนอกลองคิดไปลึกๆเบิ่งว่าความคิดแบบเนี้ยพฤติกรรมแบบเนี้ยการกระทำแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอิหยังพี่น้องลองคิดเบิ่งครับ คิดเบิ่งว่ามันเกิดจากหยัง หนึ่งมันต้องเกิดจากครอบครัว การหล่อหลอมจากครอบครัวเป็นสังคมที่สังคมเล็กๆ แต่มี เขาเรียกว่า มีอิทธิพลมากไปสู่ระดับประเทศ แสดงว่าการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัวนี่ ส่งผลมาถึงน้อง พฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกมาแสดงว่าพื้นฐานทางครอบครัวเขามีการสอน มีการอบรมเลี้ยงดูอย่างดี เขาสิปฏิเสธบ่ได้เลยครับ ตรงนี้คือต้องให้เครดิตพ่อกับแม่ น้องอุ๋งอิ๋ง ที่คอยอบรมเลี้ยงดู ตั้งแต่ยังเอาง่ายๆซะ ตั้งแต่ยังทุกข์ยังยาก คงสิดูแลกัน support กัน อบรมเลี้ยงดูกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ผมใส่คำว่าซุปเปอร์สตาร์ซะ ถึงเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วก็ยัง ใช้ชีวิตคือเก่า เป็นคนน่าฮักคือเก่าแต่สิ่งที่ผมเห็นในสิ่งที่น้องพัฒนาขึ้นนะคือการแสดง ทุกคนก็คงเห็นเนาะผมก็สิบอกตลอดว่า สิ่งที่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆคือการแสดงคุณภาพการสื่อสารหน้าเวทีน้องทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่ยังคงเดิมก็คือ กิริยามารยาทความกตัญญูรู้คุณ นี่แหละครับ คุณสมบัติของซุปเปอร์สตาร์ที่สิก้าวไปข้างหน้า เฮ็ดให้ชาวอีสานบ้านเฮาประเทศไทยเฮาได้ภูมิใจในตัวน้อง เห็นมีคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ว่าน้องยืนหนึ่งได้บ่โดนดอกโอ้ยผมว่า เอาหยังมาเว้า มันเว้าแบบนี้มันบ่สร้างสรรค์ผมก็เลยอ่านผ่านๆซื่อๆผมว่า ผลงานมันประจักษ์อยู่แล้วว่า น้องแค่อายุส่ำนี้เป็นหยังคือไปว่าให้น้องว่ายืนหนึ่งบ่โดนมันเว้าในลักษณะเหมือนคนอิจฉาเนาะพี่น้องเฮาบ่อยากไปสาวประเด็นที่มันบ่เป็นบ่สร้างสรรค์ เฮามาบอกในเรื่องว่า เฮาสิพัฒนาน้องไปจั่งใดพัฒนาวงไปจั่งใดแค่แต่ละมื้อเบิ่งคิวงาน โอ้ย มันบ่ได้หันใจได้เลย เล่นแล้วขึ้นรถพักผ่อนนอนเดินทางไปโอ้ย เมื่อย แค่เห็นคิวงานก็เมื่อยแทนแต่ว่าเวลาขึ้นเวทีแล้ว เห็นแต่มีความสุขเห็นแต่รอยยิ้ม support FC พ่อแม่พ่อฮักแม่ฮักทุกคน เฮาเองบ่ได้เมื่อยส่ำน้อง ควรสิให้กำลังใจกัน นะครับ เรื่องประเด็นพวกนี้บ่ต้องใส่ใจนะครับผมเชื่อว่า FC หลายคนพ่อแม่พี่น้องหลายคนที่เบิ่งอยู่เนี่ยติดตามอยู่ผมว่าเขาให้กำลังใจเขามองข้ามในเรื่องประเด็นแบบนี้ไปแล้ว เขาไปเบิ่งพูน อนาคตทางหน้าพูน คอย support กันไปเรื่อยๆน้องเอง เป็นคนมีบุญ เป็นคนกตัญญูรู้คุณ เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ สิผลักดันน้องไปจน จนสิ้นสุดกันไปข้างหนึ่งพุ่นละผมว่าการที่มีบุญคอยหนุนนำการทำบุญของน้องก็จะช่วยผลักดันส่งเสริม และแค่อายุซ้ำเนี่ย มีเวลาอยู่ในแวดวงนี้อีกยาวไกล เป็นไปบ่ได้ครับว่าสิ drop ลงมันบ่แม่นครับคนเฮามันพัฒนาไปหน้าครับ ร่างกายหน้าตาก็สิพัฒนาเปล่งปลั่งคนมีความสุขมันสิ จากภายในสู่ภายนอก เห็นหน้ายิ้มมีความสุขคนที่อยู่รอบข้างก็มีความสุขไปนำบ่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของสิยืนหนึ่งได้โดนบ่โดนผมว่าแฟนคลับเฮาเป็นคำตอบให้คนที่ถามแบบนี้ แล้วคอมเมนต์ของแฟนคลับแต่ละคนนี่โอ้มีแต่ชื่นชมยินดีสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ช่างที่เป็นเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งอะไรก็ช่างที่ เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มที่ ทุกคนช่วยกันเต็มที่ในเรื่องของแฟนคลับคอย support เรื่องดีๆผมบ่ทันเห็นมันเห็นนี่แหละเพิ่งเห็นนี่แหละไอ้เรื่องที่บ่ดีเนาะ ก็เป็นจุดเล็กๆที่เฮาบ่ต้องไปใส่ใจมองข้ามไป คนที่เขามาในกลุ่มแฟนคลับนี่ผมเชื่อเหลือเกินว่าเขามองในจุดที่จะพัฒนา มองในจุดที่เขาจะช่วยเหลือผลักดันวงผลักดันน้องให้ไปถึง ไกลที่สุด และวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ พัฒนาเจ้าของอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่ซอยเหลือ คนในวงให้มีรายได้ที่ดีขึ้น น้องก็จะเป็นตัวชูโรงให้วง แม้กระทั่ง ได้ไปรับน้องมาเป็นลูกบุญธรรมโอ้ยผมว่าก็สุดยอดแล้วบอสนะเห็นบ่ผมบอกแล้วว่าทุกคลิปนี่ผมสิให้เครดิตบอสตลอด เพราะผมชื่นชอบในการบริหารเป็น คนที่มีภาวะผู้นำ เป็นคนใจถึงพึ่งได้ นี่คือบอสโจอีหลีครับต้องชื่นชมอันนี้ต้องชื่นชมตลอดครับเพราะว่าสิคลิปใดผมสิพยายามเอ่ยถึงบอสตลอดเพราะว่าผมมักสไตล์ในการบริหาร ชอบ ถูกก็ถูกผิดก็คือผิด อะไรที่เขาจะไปก้าวหน้าก็ต้องส่งเสริมไม่ใช่ หมกเม็ดนี่เห็นบ่ครับ สุดยอดบอสเฮาจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแน่ เพื่อ ให้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปก็บ่ได้มีหยังครับแค่เพียงว่านำเสนอในมุมของเจ้าของนะครับแต่ว่าก็เป็นมุมที่ดี ต่อน้องอุ๋งอิ๋งเป็นมุมที่ดีต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมีโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ